เออจับเลย
จับ
ไม่ไหวแล้วเออดึงมาดึงมาให้หมดเลย แวะมันไม่มีกันละ มันใหญ่จัด
สองตัวรอบที่แล้วเสียดายจังเลยลงอายุพ่อ
นี่เออ
ลงเลยมั้งตัวใหญ่
เนี่ยเห็นหัวมันอยู่เนี่ย
เออจับเลย
จับ
ไม่ไหวแล้วเออดึงมาดึงมาให้หมดเลย แวะมันไม่มีกันละ มันใหญ่จัด มันตาไม่ ตาก็อย่างนี้ ลงมา กูก็เขียน ค่อยๆ
เอ้ยเชือกหลุดระวังเชือกหลุด
เชือกหลุดป้าตาไปก่อน นะ จะจับเชือกอย่าให้ตาจับเชือกอย่าทำเชือกขาด
จับเข้า
นี่มือจะหลุดอยู่เลยเนี่ย
ปล่อยมัน
จับคอเลยไหม
มา เดี๋ยวตาถอยนี่ถอยนะ
มีคนจับข้อไอ้ที่ตรงคอ
ใหญ่กว่าตัวที่แล้วนะ
ใหญ่กว่าเยอะ
ถุงมือถุงมือ
ไม่เอาละ ระวัง ไอ้เหี้ยเหี้ย เห็นไหม พี่ถอยไปครับ เลย
พี่
เอามาดิรู้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
ประมาณกี่เมตรตั้งเนา
1 2 3 3 เมตรกว่า ไปก่อน อย่าปล่อยนะผมไม่ปล่อยแล้วนะนั่นละ เห็นไหมล่ะ เข้าไปเลยเข้าไปที่ถุงที่
เอาจับเข้าไปที่ถุงที่ตา
ถอยมาเข้าไป
ค่อยเอาออก
เดี๋ยวอนุรักษ์มันเอาไม้ออกเองไง
เขารู้มีกัน
เดี๋ยวมันมา
ตัวใหญ่เนี่ยยายตื่นมาตอน
ก็ไม่รับ
ตี 4:30เนี่ยมันจะเข้าห้องน้ำโอ้โหแงะไป สั่นหมดเลยนะ พูดเรียงขนลุกเลยกลัว
อันนี้เล่นแมวไว้กี่ตัวยายเนี่ย
3 ตัว
กินแมวไป3 ตัวเลย
3 ตัว
อ๋อ แล้ว มาบ่อยไหมยาย งูอ่ะ
เว้นเขาก่อนจับไปเมื่อ เท่าไหร่ยายก็จำไม่ได้หรอก ยายจำไม่ได้มาเท่าไหร่เนี่ยนะ แล้วก็มาเนี่ยตัวนี้อีกตัวนึงเนี่ย
นี่เห็นผมอยู่เนี่ย
เออจับเลย เออดึงมาดึงมาให้หมดเลย เออมันไม่มีกันแล้ว
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆ สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ